สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทางผมจะขอนำเสนอข้อมูล 9 อันดับปราสาทที่น่าไปเยือนมากที่สุด ในประเทศญี่ปุ่นของปี 2024 ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ ที่เผยแพร่ข้อมูลในคลิปนี้ดังนี้ครับ 1. thailandjapan.com 2. japanguide.com 3. matchajp.com ครับ อันดับที่ 9 ชูริ Castle ปราสาทชูริตั้งอยู่ในจังหวัดนาฮะบนเกาะโอกินาวาเป็นอีกหนึ่งปราสาทที่ดูเหมือนพระราชวังมากกว่าหอคอยปราสาทเพื่อการสู้รบเป็นปราสาทประจำเมืองนาฮะเมืองหลวงของเกาะโอกินาวาซึ่งมีชื่อเดิมว่าเมืองชูริมีรูปแบบทางด้านสถาปัตยกรรมที่แตกต่างจากปราสาทและพระราชวังอื่นๆ ของประเทศญี่ปุ่นอย่างชัดเจนมีอาคารโดดเด่นด้วยสีแดงสด ซึ่งปราสาทแห่งนี้ได้รับขึ้นบัญชีเป็นยูเนสโก World Heritage หรือมรดกโลกนั่นเอง ปราสาทชูริดั้งเดิมสร้างขึ้นในช่วงปลายยุค 1300 มีบทบาทสำคัญในการรวมอำนาจเกาะไว้เป็นหนึ่งเดียวอาคารอันสวยงามที่มีอยู่ในปัจจุบันสร้างขึ้นในปี 1992 รวมถึงประตูชูเรมอน และเนื่องจากตัวปราสาทตั้งอยู่บนเนินเขาจึงทำให้สามารถมองเห็นวิวเหนือเมืองนาฮะที่งดงามอีกด้วย บนเนินเขาเป็นที่ตั้งของห้องโถงใหญ่เรียกในภาษาญี่ปุ่นว่าไซเดน ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับจัดงานกิจการสำคัญของรัฐ เป็นอาคารที่ตกแต่งไว้อย่างหรูหราสถาปัตยกรรมและสีแดงสดทำให้มีเอกลักษณ์กว่าปราสาทแห่งอื่นๆ ในญี่ปุ่น ค่าเข้าชมภายในตัวปราสาทชูริ ราคาค่าเข้าทุกเพศวัยเท่ากันที่ 400 เยน เวลาทำการ 8นาฬิกา30 นาทีถึง 19นาฬิกา ส่วนการเดินทางไปที่ปราสาทโดยระบบรถสาธารณะทำได้ดังนี้ จากชูริ Station โดยสารรถบัสไปประมาณ 5 นาที โดยขึ้นรถบัสหมายเลข 7 หรือหมายเลข 8 ไปลงที่ป้ายชูริโจอีเมนนะครับ อันดับที่ 8 ฮิโรชิมา Castle ปราสาทฮิโรชิมาหรือมีอีกชื่อหนึ่งที่คนรู้จักกันว่าปราสาทปลาคราฟเพราะปราสาทตั้งอยู่ในจังหวัดฮิโรชิมาปราสาทแห่งนี้ไม่ได้เหมือนกับปราสาทที่เคยเห็นทั่วไป ในญี่ปุ่น เป็นปราสาทที่ต่างจากปราสาททั่วๆไปตรงที่จะสร้างบนพื้นที่ราบ ไม่ใช่ปราสาทบนเนินเขาหรือยอดเขาแบบทั่วๆไปปราสาทสูงประมาณ 5 ชั้นล้อมรอบด้วยคูน้ำบริเวณรอบๆของปราสาทนั้นจะรวมไปถึงศาลเจ้าและสิ่งก่อสร้างที่คงเหลือในอดีตที่กลายมาเป็นซากอาคารให้เห็นนอนในปัจจุบัน และยังมีส่วนอาคารที่สร้างขึ้นมาใหม่ ภายหลังรวมทั้งบางส่วนของตัวปราสาทเองด้วยปราสาทฮิโรชิมาถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในปีคศ 1589 โดยเจ้าเมืองโมริเทรุโมโตะ ซึ่งถึงแม้จะรอดพ้นจากยุคเมจิที่มีสงครามภายในประเทศแต่ก็ต้องถูกทำลายลงด้วยการทิ้งระเบิดปรมาณูเมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่2จนได้ ดีที่ภายหลังในปีคศ 1945 หลังจากนั้น 13 ปีตัวปราสาทได้ถูกบูรณะขึ้นมาใหม่ และในปัจจุบันได้เปิดให้ผู้สนใจได้เข้ามาชม เป็นมีการจัดตั้งให้เป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ของเมืองฮิโรชิมา ไม่เพียงแค่นั้นนะครับบริเวณชั้นบนสุดของปราสาทแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่ง ที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองแบบ 360 องศาได้อีกต่างหาก หรือจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิก็จะมีซากุระบานสะพรั่งรอบๆ ให้ได้ชื่นตาชื่นใจกันอีกด้วย ค่าเข้าชมภายในตัวปราสาทฮิโรชิมา ค่าเข้าทุกเพศวัยเท่ากันที่ 370 เยน เวลาทำการ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ส่วนการเดินทางไปที่ปราสาทโดยระบบรถสาธารณะทำได้ดังนี้ จากสถานีฮิโรชิมาเดินทางด้วยรถรางนั่งสาย 1 และ 2 หรือ 6 มาลงป้ายคามิยาโชนิชิหรือจากป้ายคาริยาโชฮิกาชิแล้ว เดินไปที่ปราสาท ใช้เวลา 12 นาที จากสถานีฮิโรชิมานั่งลูบัสเมเปิลสายสีส้มใช้เวลา 6 นาทีมาลงป้ายฮิโรชิมาแคสเซิลนะครับ อันดับที่ 7 โอคายามะแคสเซิล ปราสาทโอคายาม่าตั้งอยู่ภายในตัวเมืองของจังหวัดโอคายาม่าปราสาทแห่งนี้จริง ๆ แล้ว มีฉายาที่หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยิน ได้ฟังกันมาบ้างว่าปราสาทอีกาที่มาของชื่อนี้ก็มาจากสีดำที่ทาทั่วทั้งปราสาทนี่เองปราสาทโอคายาม่าแห่งนี้นั้นถูกสร้างขึ้นเมื่อปีคศ 1597 ซึ่งจะอยู่ประมาณยุคอาซูชิโมโมยามะตัวปราสาทหลักมีขนาดประมาณ 6 เสา ภายในจะตกแต่งแบบโมเดิร์นเป็นส่วนจัดแสดงประวัติความเป็นมา และการสร้างปราสาท และจะมีหอสังเกตการชื่อว่าซึคิมิยาคุระ ซึ่งเหลือรอดตั้งแต่ตอนสร้างปราสาทมาจนถึงปัจจุบัน น่าเสียดายบางส่วน ได้ถูกทำลายลงไปช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หากก็มีการบูรณะขึ้นมาใหม่ หลังจากนั้นประมาณ 20 ปี ค่าเข้าชมภายในตัวปราสาทโอคายาม่าค่าเข้าทุกเพศวัยเท่ากันที่ 400 เยน แต่ถ้าจะเข้าชมส่วนของสวน ด้วยก็จ่ายเพิ่มอีก 640 เยน เวลาทำการ 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาที ส่วนการเดินทางไปที่ปราสาท โดยระบบรถสาธารณะทำได้ดังนี้ จากโอคายาม่าสเตชันนั่งรถรางสายฮิกาชิยาม่ามาลงที่สถานีชิโรชิตะใช้เวลาประมาณ 5 นาที จากนั้นเดินไปที่ตัวปราสาทใช้เวลาประมาณ 15 นาทีครับ อันดับที่ 6 โอซาก้า แคสเซิล ปราสาทโอซาก้าตั้งอยู่ที่เมืองโอซาก้าภูมิภาคคันไซแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่ใครมาเมืองโอซาก้าก็ต้องแวะไปชมสักครั้ง ปราสาทโอซาก้าถูกสร้างขึ้นในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 16 เพื่อเป็นที่พำนักของโทโยโทมิฮิเดโยชิผู้รวมญี่ปุ่นให้เป็นหนึ่งเดียว ในสมัยนั้น ใช้เวลาตั้งแต่เริ่มก่อสร้าง จนถึงเสร็จสมบูรณ์ยาวนานกว่า 16 ปีเป็นปราสาทขนาดใหญ่ที่กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามปราสาทโอซาก้าที่สร้างขึ้นในขณะนั้น ได้ถูกทำลายลง เนื่องจากการสิ้นสุดของตระกูลโทโยโตมิซากปรักหักพังที่ยังคงอยู่ในปัจจุบัน เช่นกำแพงหินและลานหินและหอคอยธนูจริง ๆ แล้วถูกสร้างขึ้นในยุคคอเอโดะแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น ก็ยังคงรักษาความยิ่งใหญ่ และหรูหราของโครงสร้างโบราณและเป็นหนึ่งในสามปราสาทดังของญี่ปุ่น พร้อมกับปราสาทนาโกย่าและปราสาทฮิเมจิ และภายในตัวปราสาทโอซาก้ามีทั้งหมด 8 ชั้นครับ ปัจจุบันปราสาทโอซาก้าเป็นปราสาทฟื้นฟูใหม่ที่สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กภายในเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ชื่อโอซาก้าโจเทนชูคากุ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของโอซาก้าโจโกเอ็นพื้นที่กลางแจ้งอื่นๆ สามารถเข้าออกได้ฟรียกเว้นปราสาท และเป็นสถานที่พักผ่อนของชาวโอซาก้า โดยรอบปราสาทจะมีสวนสาธารณะเชิงประวัติศาสตร์ ขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใจกลางโอซาก้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของผู้คนที่ชื่นชอบปราสาทญี่ปุ่น และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ค่าเข้าชมภายในตัวปราสาทโอซาก้า ผู้ใหญ่ 600 เยน เด็กมัธยมต้นลงไปเข้าฟรี แต่หากต้องการเข้าชมพิพิธภัณฑ์ ประวัติศาสตร์โอซาก้านิทรรศการถาวรสามารถซื้อตั๋วเป็นเซตในราคาสุดคุ้มที่ 1,000 เยน เวลาทำการ 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ส่วนการเดินทางไปที่ปราสาทโดยระบบรถสาธารณะทำได้ดังนี้ 1. ขึ้นรถไฟสายโอซาก้าลูปไลน์จากสถานีโอซาก้าใช้เวลาประมาณ 10 นาที และให้ลงที่สถานีโอซาก้าโจโคเอ็น 2. ขึ้นรถไฟใต้ดินสายทานิมาจิ หรือสายจูโอมาลงที่สถานีทานิมาจิยงโจเมะ เนื่องจากเป็นสถานีที่อยู่ใกล้กับประตูใหญ่ โอเทมงมากที่สุด เหมาะสำหรับคนที่อยากเข้าทางหน้าปราสาท 3. ใช้บริการรถไฟโอซาก้าวงแหวนสายชูโอเดินทางมายังสถานีโมริโนมิยะ ซึ่งใกล้กับสตาร์บัคที่โอซาก้าโจโคเอ็นโมริโนมิยะและสวนใบไม้แดง อันดับที่ 5 นาโกย่า แคสเซิล ปราสาทนาโกย่า อีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญแห่งเมืองนาโกย่าที่ถ้ามาเมืองนี้แล้ว ต้องมาแวะปักหมุด ให้ได้แม้โครงสร้างบางส่วน ที่ได้รับการปรับปรุงให้แข็งแรงขึ้นมาไม่ได้มีเพียงแค่โครงสร้างเดิมล้วนๆแต่รับรองว่าเขาอนุรักษ์บรรยากาศแบบโบราณโบราณได้อย่างดีเยี่ยมเชียว อีกทั้งยังจะมีพระราชวังพิพิธภัณฑ์สวนหย่อม และจุดชมธรรมชาติสวยๆ ให้ดูด้วยเรียกได้ว่ามาแวะชิลกันได้ยาวๆเลยทีเดียว ปราสาทแห่งนี้นั้นถูกสร้างขึ้นในยุคเริ่มต้นสมัยเอโดะ อาคารปราสาทส่วนใหญ่ ถูกทำลายในการโจมตีทางอากาศในปีคศ 1945 ต่อมาได้รับการฟื้นฟูสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กในปีคศ 1959 จนมาถึงปัจจุบัน ภายในมีพิพิธภัณฑ์ที่ทันสมัยจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของปราสาท สวนหย่อมรอบปราสาทแบ่งเป็นสองชั้นคือคูเมือง และกำแพงป้อมปราการ ซึ่งเป็นจุดชมดอก ในปีคศ 2009 ได้เริ่มโครงการสร้างปราสาทขึ้นมาใหม่ โดยใช้วัสดุก่อสร้าง และเทคนิคการสร้างแบบดั้งเดิม ส่วนแรกที่เริ่มสร้างคือทางเข้าและห้องโถงหลักตกแต่งด้วยประตูบานเลื่อนวาดด้วยภาพสวยงาม และเปิดให้เข้าชมในปี 2013 ส่วนอื่น ๆ ที่เหลือจะเปิดในปี 2016 และ 2018 ตามลำดับ ซึ่งปีนี้ก็น่าจะได้ดูครบทุกส่วนกันแล้วล่ะ ดังนั้นมาปีนี้นับได้ว่าคุ้มสุดๆแล้ว นอกจากส่วนของหอคอยปราสาทแล้ว ก็ยังมีโซนที่เป็นพื้นที่พระราชวังที่สมัยก่อนเอาไว้ให้โชกุนได้พักอาศัยให้ชมด้วย ซึ่งเป็นอาคารไม้ญี่ปุ่นแบบโบราณขนาดใหญ่ พร้อมการตกแต่งภายในที่สวยงามมาก แบ่งเป็นห้องต่างๆ มากมายให้เดินชม ค่าเข้าชมภายใน ตัวปราสาทนาโกย่า ค่าเข้าชมผู้ใหญ่ 500 เยน เด็กมัธยมต้นลงไปเข้าฟรี เวลาทำการ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา30 นาที ส่วนการเดินทางไปที่ปราสาทโดยระบบรถสาธารณะทำได้ดังนี้ จากสถานีนาโกย่าโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดินสายฮิกาชิยาม่าไปลงที่สถานีซาคาเอะใช้เวลา 5 นาที จากนั้นเปลี่ยนไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินสายไมเอโจไปลงที่สถานีชิยาคุโชใช้เวลา 2 นาทีเดินออกทางออกที่ใกล้ที่สุดแล้ว เดินไปประมาณ 3 นาที ก็จะถึงประตูทิศตะวันออกของปราสาท จากสถานีนาโกย่านั่งรถบัสเมกุรุลูปบัสไปลงที่ปราสาท ใช้เวลาประมาณ 25 นาทีครับ อันดับที่ 4 มัตสึโมโตะ Castle ปราสาทมัตสึโมโตะตั้งอยู่ที่เมืองมัตสึโมโตะจังหวัดนากาโนะภูมิภาคชุนบุนับเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น โดยตัวปราสาทและหอคอยคาดว่าถูกก่อร้างในช่วงปลายยุคสงครามตั้งแต่ปีคศ 1592 ถึงคศ 1614 สะท้อนเหตุการณ์สงครามผ่านสถาปัตยกรรมที่มองภายนอกนั้น เหมือนจะมีความสูง 5 ชั้น ทว่าโครงสร้างชั้นในนั้นซ่อนชั้นลับไว้อีกชั้น เป็นการออกแบบเพื่อใช้หลบซ่อนมีบันไดไม้ และช่องเปิดสำหรับยิงธนูและโยนหินต่อสู้เป็นยุทธวิธีโบราณที่ใช้สู้กับศัตรู ปราสาทแห่งนี้โดดเด่นที่เทนชุคาคุป้อมปราสาทสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุด ที่ในพื้นที่ของปราสาท มีสีดำสนิทจนได้รับสมญานามว่าปราสาทอีกาจากสีดำของตัวปราสาท เป็นปราสาทตรงกันข้ามกับปราสาทฮิเมจิหรือปราสาทกระเรียนขาวแห่งภูมิภาคคันไซ คศ 1872 ในยุคการปฏิรูปเมจิมีการประมูลขายปราสาท และอาจจะถูกรื้อถอนได้อิจิกาวะเรียวโซร่วมกับชาวเมือง ช่วยรักษาปราสาทไว้ต่อมาในคศ 1990 ประตูดำชั้น2และกำแพงข้างประตูถูกสร้างขึ้นใหม่ และสร้างประตูกลองรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสในคศ 1999 กลายเป็นรูปแบบปราสาทที่เราคุ้นชินปัจจุบันปราสาทมัตสึโมโตะได้ขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติประจำชาติญี่ปุ่น ซึ่งมีเพียง 5 ปราสาทในญี่ปุ่นเท่านั้น ที่ได้รับการขึ้นทะเบียน ปราสาทมัตสึโมโตะมองจากภายนอกปราสาทนั้นเหมือนจะมี 5 ชั้น แต่ความจริงแล้วมี 6 ชั้น เพราะชั้น 3 นั้นเป็นห้องลับมืดๆไม่มีหน้าต่าง เหตุผลก็คือชั้นนี้เอาไว้ประชุมกลยุทธ์และซ่อนตัวจากข้าศึกมองจากภายนอกจะไม่รู้ว่ามีชั้นนี้อยู่ ค่าเข้าชมภายในตัวปราสาทมัตสึโมโตะผู้ใหญ่ 700 เยน เด็ก 300 เยน เวลาทำการ 8:30 น.ถึง 17 น.ส่วนการเดินทางไปที่ปราสาทโดยระบบรถสาธารณะทำได้ดังนี้ ขึ้นบัสทาวสนิเกอร์จากสถานีมัตสึโมโตะที่ป้ายมัตสึโมโตะอิคิโอชิโรกุชิที่ประตูทางออกทิศตะวันออกนั่งรถมาลงที่ป้ายปราสาทมัตสึโมโตะหรือคือป้ายมัตสึโมโตะโจชิยาคุโชมาเอะใช้เวลาประมาณ 10 นาทีครับ อันดับที่ 3 คุมาโมโตะ Castle ปราสาทคุมามาโมะตั้งอยู่ที่จังหวัดคุมาโมโตะภูมิภาคคิวชูนับเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองคุมาโมโตะเลยก็ว่าได้ ไม่ใช่แต่เพียงระดับจังหวัดแต่ปราสาทแห่งนี้ยังถือเป็นหนึ่งในปราสาทที่น่าประทับใจที่สุดของญี่ปุ่นเลย สิ่งที่ทำให้ปราสาทแห่งนี้โด่งดังมากๆ ก็น่าจะความสมบูรณ์ของสถาปัตยกรรม ที่มีความหลากหลาย และครบถ้วนของอาคารในพื้นที่ของปราสาท พื้นที่นี้เรียกได้ว่ากว้างขวางอาณาเขตกิน บริเวณใหม่มากๆ ภายในพื้นที่ขนาดใหญ่ของปราสาทมีอาคารหลายหลังที่น่าสนใจ เช่นพระราชวังหอนมารุโกเทนที่สร้างขึ้นใหม่ ตามแบบเดิม ที่ถูกทำลายไปโดยใช้แบบ วิธีการก่อสร้าง และวัสดุเหมือนเดิมทุกอย่างยกเว้นขนาดที่เล็กลงเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีหอคอยปราสาทที่เก็บอาวุธล่องน้ำและทางเดินใต้ดินที่เชื่อมไปยังพระราชวังด้วย ปราสาทแห่งนี้คาดว่าน่าจะถูกสร้างประมาณปีคศ 1607 ได้ตัวอาคารหลาย ๆ ส่วนนั้น ถึงแม้ว่าจะมีเพียงไม่กี่อาคารที่เป็นอาคารเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยที่เริ่มสร้างปราสาทแต่อาคารใหม่ ๆ ที่สร้างขึ้นล้วนสร้างขึ้นแบบพิถีพิถันเน้นรักษารายละเอียดให้เหมือนเดิมที่สุด ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวปราสาทที่งดงามเท่านั้น บริเวณรอบๆปราสาทยังมีต้นซากุระอยู่ประมาณ 800 กว่าต้น และนั่นทำให้ปราสาทคุมาโมโตะเป็นจุดชมซากุระที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของเมืองคุมาโมโตะเลยทีเดียว สีสันอย่างหนึ่งของปราสาทที่สร้างความคึกคักให้มากๆ เลยก็มาจากการมีเหล่าซามูไรนินจา และหญิงสาวกับชุดกิโมโนโบราณที่แต่งตัวและแอคท่าเต็มรูปแบบเหมือนหลุดออกมาจากยุคเอโดะจะเดินไปมาให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพกันด้วย ค่าเข้าชมภายในตัวปราสาทคุมาโมโตะผู้ใหญ่ 800 เยน เด็กมัธยมต้นลงไป 200 เยน เวลาทำการ 8:30 น.ถึง 18 นาฬิกาส่วนการเดินทางไปที่ปราสาทโดยระบบรถสาธารณะทำได้ดังนี้ จากสถานีรถไฟ JR คุมาโมโตะนั่งรถรางมาลงที่สถานียูมาโมโตโจมาเอะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีครับ อันดับที่ 2 มัตสึยาม่า แคสเซิล ปราสาทมัตสึยาม่าตั้งอยู่ที่จังหวัดเอฮเมภูมิภาคชุโกกุเป็นหนึ่งใน 12 ปราสาท ดั้งเดิมของญี่ปุ่น ที่ยังหลงเหลืออยู่ตั้งแต่ปี 1868 และยังเป็นหนึ่งในปราสาทที่มีความซับซ้อนน่าสนใจแห่งหนึ่งอีกด้วย ตั้งอยู่บนภูเขาคาซึยาม่าเนินเขาสูงชันใจกลางเมือง ที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์อันกว้างไกลของเมืองมัตสึยาม่าคู่กับทะเลเซเตะ พื้นที่รอบๆปลูกต้นซากุระกว่า 200 ต้น ซึ่งเหมาะแก่การชมดอกซากุระในฤดูใบไม้ผลิปลายเดือนมีนาคม ถึงต้นเดือนเมษายนเป็นประจำทุกปี ปราสาทสร้างขึ้นในช่วงปี 1602 ถึง 1628 เดิมมีอยู่ทั้งหมด 5 ชั้นแต่ถูกฟ้าผ่า จึงทำการบูรณะใหม่ในปี 1820 สร้างเป็น 3 ชั้นที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งเป็นตัวอย่างโครงสร้างปราสาทที่ดีแห่งหนึ่ง โดยห้องโถงหลักตั้งอยู่ด้านบนสุด เพื่อให้ได้รับการป้องกันที่ปลอดภัย สามารถเข้าถึงได้จากประตูหลายทาง ภายในชั้นแบ่งออกเป็นหลายปีกรวมถึงป้อมปราการที่คอยดูแลปราสาท ปัจจุบันใช้จัดแสดงนิทรรศการข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเมืองมัตสึยาม่าและช่วงสมัยศักดินา การเดินทางเข้าถึงตัวปราสาทสามารถนั่งกระเช้าหรือเก้าอี้ลิฟต์ค่าใช้จ่ายไปกลับ 510 เยนเที่ยวเดียว 270 เยน หรือเดินขึ้นเขาจากฐานของสถานีด้านล่างภูเขาหรือสวนสาธารณะนิโนมารุใช้เวลาเพียง 15 นาที ค่าเข้าชมภายในตัวปราสาทมัตสึยาม่าค่าเข้าชมทุกเพศวัยราคา 520 เยน เวลาทำการ 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ส่วนการเดินทางไปที่ปราสาทโดยระบบรถสาธารณะทำได้ดังนี้ จากสถานี JR มัตสึยาม่านั่งรถรางสายหมายเลข 5 ใช้เวลาประมาณ 10 นาที จากสถานีมัตสึยาม่าชินั่งรถรางสายหมายเลข 2 หรือ 3 ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีครับ อันดับที่ 1 ฮิเมจิ Castle ปราสาทฮิเมจิตั้งอยู่ที่เมืองฮิเมจิ ในจังหวัดเฮียวโงภูมิภาคแคนไซ นับเป็นปราสาทดั้งเดิมที่เหลืออยู่มีทั้งหมด 12 แห่งในญี่ปุ่น ยิ่งภายหลังปราสาทฮิเมจิเพิ่งจะผ่านการปรับปรุงครั้งใหญ่มาเมื่อปี 2015 ทำให้สภาพของปราสาทตอนนี้สวยงามและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นไปอีก จนได้รับการยอมรับว่าเป็นปราสาทที่ยิ่งใหญ่และสวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นเลยทีเดียว อีกทั้งยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก และเป็นหนึ่งในสี่ปราสาทที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ร่วมกับปราสาทอีก 3 แห่งอย่างปราสาทมัตสึโมโตะ ปราสาทยูยอมเมอร์ และปราสาทฮิโคเนะ เห็นจากการได้รับการการันตีทั้งระดับประเทศไปจนถึงระดับสากลนี่บอกได้เลยว่าปราสาทแห่งนี้ต้องไม่มีคำว่าธรรมดาอย่างแน่นอน ในยุคสงครามที่มีทั้งการเผาและทำลายสิ่งปลูกสร้าง สำคัญสำคัญทั่วทั้งญี่ปุ่นนั้น เชื่อหรือไม่ว่าปราสาทฮิเมจิเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งที่รอดพ้นจากการถูกทำลายรูปแบบต่างๆ มาได้ขนาดแผ่นดินไหวปราสาทแห่งนี้ก็ยังไม่สะเทือน เนื่องจากปราสาทนี้ยังไม่เคยถูกทำลายมาก่อนทำให้ยังคงรูปแบบดั้งเดิมของตัวปราสาทเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ ยิ่งมาภายหลังมีการบูรณะปรับปรุงปราสาทยิ่งทำให้ปราสาทฮิเมจิยิ่งกลายเป็นสถานที่ที่ทั้งงดงาม และทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์แบบมากถึงมากที่สุดกันเลยทีเดียว ซึ่งที่นี่ได้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีคศ 1400 คิดดูนะว่าอยู่ยั้งยืนยงมาเนิ่นนานขนาดไหน ถ้าเป็นคนนี่จะเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ก็ไม่ผิดจากนั้นเลย ไม่ใช่เพียงแค่ความสมบูรณ์ของสถาปัตยการสร้างแบบดั้งเดิมที่สวยงามมาเป็นหลายร้อยปีเท่านั้นนะ ปราสาทฮิเมจิยังได้ชื่อว่าเป็นปราสาทที่มีอาณาบริเวณกว้างขวางไม่ใช่เล่นๆเลยและนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาถึงจะผ่านประตูโอเทมอน เดินตามทางมาเรื่อยๆ จะเจอกับสวนที่มีต้นซากุระมากมายทั่วทั้งบริเวณจนกลายมาเป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมของปราสาทฮิเมจิ คู่กับต้นซากุระที่บอกเลยว่ารูปถ่ายออกมาสวยเวอร์วังอลังการมากๆ ภายในยังมีอาคารน้อยใหญ่ ที่ซ่อนอยู่ภายในมากถึง 80 อาคารที่เชื่อมต่อกันทั้งหมด มีกำแพงและประตูกั้นแต่ละส่วนนอกจากนั้นที่สุด ทางเดินจะเจอกับตู้ขายตั๋วสำหรับเข้าไปในบริเวณของปราสาทชั้นใน ภายในปราสาทจะมีบันไดแคบๆสำหรับเดินขึ้นและลง ที่ชั้นบนสุดของหอคอยปราสาท จะมีช่องสำหรับดูวิวได้รอบทิศทางแบบ 360 องศา ดูกันแบบพาโนรามากันไปเลย ซึ่งส่วนตรงนี้เองทำให้มองเห็นอาณาบริเวณของปราสาททั้งหมด และยังสามารถมองไกลออกไปจนเห็นตัวเมืองฮิเมจิอีกต่างหากเป็นอีกหนึ่งปราสาทสุดจะ perfect ที่แนะนำว่าควรมาชมกันให้ได้ครับ ค่าเข้าชมภายในตัวปราสาทฮิเมจิ ผู้ใหญ่ 1,000 เยน เด็กมัธยมต้นลงไป 300 เยน เวลาทำการ 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ส่วนการเดินทางไปที่ปราสาทโดยระบบรถสาธารณะทำได้ดังนี้ จากสถานีฮิเมจินั่งรถบัสไปลงที่หน้าปราสาท ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีครับ ปราสาทขอเสริมเพิ่มเติมนะครับ คิโยสุ Castle ปราสาทคิโยสุตั้งอยู่ในเมืองคิโยสุทางตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดไอจิ เคยเป็นที่อาศัยของโอดะโนบุนางะซามูไรชื่อดังของยุคเซนโกกุ และถูกรื้อถอนลงเมื่อมีการสร้างปราสาทนาโกย่า ต่อมาในปีคศ 1989 ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้ง โดยให้มีขนาด และลักษณะภายนอกที่งดงามเหมือนเมื่อครั้งอดีต แม้โครงสร้างจะค่อนข้างกระทัดรัด แต่ภายในมีการจัดแสดงวัตถุโบราณที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ ให้ได้ชมกันครบครัน อีกทั้งผู้เข้าชมยังสามารถทดลองสวมชุดเกราะซามูไรมีให้เช่าใช้ในปราสาทเพื่อสัมผัสกับบรรยากาศของประวัติศาสตร์ได้อย่างเต็มที่อีกด้วยครับ ค่าเข้าชมภายในตัวปราสาทคิโยสุ ผู้ใหญ่ 400 เยน เด็กมัธยมต้นลงไป 200 เยน เวลาทำการ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ส่วนการเดินทางไปที่ปราสาทโดยระบบรถสาธารณะทำได้ดังนี้ จากสถานีนาโกย่าขึ้นรถไฟสายเมเทสึไปลงที่สถานีชินคิโยสุใช้เวลาประมาณ 10 นาที จากนั้นเดินต่อไปที่ปราสาท ใช้เวลาอีกประมาณ 15 นาทีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมรับฟังครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ